สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตคะน้านะคะ คะน้าก็จากที่เราใส่น้ำตำแยไป ต้นก็เริ่มจะอวบแล้วนะคะ บางต้นก็เริ่มจะออกดอกแล้วเนาะ อาทิตย์นี้ก็ตัดได้แล้วนะคะพี่น้อง อันนี้คะน้าเพาะเอาไว้เดือน 7นะคะ มันลงเดือน 8เนาะพี่น้อง เพราะวันที่25เนาะ ที่จำได้นะ เมื่อเดือน 7นะคะ นี่ วันนี้ก็ วันที่เท่าไหร่อะ26 27หรือเปล่า ได้เดือนหนึ่งเนาะพี่น้อง ประมาณนั้นละบะ ดูบางต้นก็หักเนาะพายุเข้า พายุ ลมพายุพัด3 วันแล้วเนาะพี่น้อง ดู คะน้าก็เลยหัก จะหามุ้งมาคลุมให้นะคะพี่น้อง คะน้าบางต้นก็อวบนะคะ นี่อันนี้ก็เริ่มจะออกดอกแล้ว เป็นคะน้ายอดเนาะพี่น้อง อาทิตย์นี้ก็ตัดได้แล้วเนาะพี่น้องวันศุกร์ว่าจะตัดนะคะ เอาไปผัดคะน้า คะน้าปลอดสาร ดู นี่ก็แมลงมากินนะคะข้างใต้เนี่ย งามมากเลยพี่น้อง ก็จะเพาะต่อเนาะ ทางนี้ก็เป็นคะน้าเหมือนกัน อันนี้ต้นกุ้ยช่ายเนาะ กุ้ยช่ายกำลังสวย ว่าจะผัดหมี่กินเนาะหมี่โคราชเนาะผัดอะไร ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวนะผัด เนี่ยผัดไทยก็ได้เนาะ กินกับ ไอ้กุ้ยช่ายเนาะ พี่น้องงามมากจะเอาไปทำส้มกุ้ยช่ายก็ได้เนาะ อันนี้ก็มาดูผัก ถั่วนะคะพี่น้องดู ถั่วดิฉันก็ทำสาวตัดไปแล้วรอบสองอันนี้ กำลังอวบเลย ตำถั่ว เอาไปผัดกะเพรา ดูอันนี้อวบใหญ่ละ ตัดทำสาวให้นะคะเขาก็จะ แตกยอดมาใหม่ แตกยอดแล้วเอาออกดอกมาใหม่นะคะพี่น้องดู กำลังออกมาเยอะเลย ตัดไปแล้ว อันนี้ รอบที่3เดี๋ยวจะถอนทิ้งปลูกคะน้าใหม่นะคะ เพราะว่าคะน้าเขาจะชอบอากาศเย็นแล้วก็จะอร่อยนะคะ ตระกูลเดียวกับคะน้าใบหยิกนะพี่น้อง ก็จะอยู่ได้นะคะ แมลงเขาไม่ค่อยมายุ่งเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคะน้า ออกดอกแล้วพี่น้องดู ถ้าอากาศร้อนเขาก็จะออกดอกไวเนาะตอนนั้นอากาศร้อน ออกดอกก็อร่อยเหมือนกันนะคะผัดได้ ดอกอ่อนๆเนาะ เอามาดู ผัก ก็เหลือ ผักอันนี้นะซุกินี่เนาะลายๆอันนี้ก็จะ แตงกวาซื้อมาจากร้านมา ไม่รู้จะได้กินไหม ก็ปลูกเล่นๆเนาะพี่น้อง ดู เดี๋ยวจะถอนทิ้งปลูกคะน้านะคะเพาะคะน้าไว้ใหม่ เดี๋ยว ดูพี่น้อง อันนี้ทำสาวให้ออกมาเยอะเลย ออกมาเยอะเลยพี่น้องดูถั่ว กำลังออกมาเล็กๆ มาดู ผัก เรารออีก 3-4 วันก็จะตัดเอาไปผัด มาดู ผักไอ้นี้ก็คะน้านะคะพี่น้องคะน้าอยู่ใน บ้านพัก ในเต็นท์ผักเนาะ ใบเขาจะใหญ่มากเลยนะ แต่ทางนู้นเขาจะเขียวกว่าเพราะว่าเขาได้อากาศแบบ ตอนเช้าเขาจะได้น้ำหมอกเนาะพี่น้อง น้ำหมอกลงก็ผักก็จะหวานกรอบอร่อยอันนี้อยู่ในเต็นท์เนาะสีก็จะออกแบบนี้ นี่ แดดร้อนอยู่ในเต็นท์นะพี่น้อง เริ่มออกดอกแล้ว กินได้ คะน้าในเต็นท์กับข้างนอก ดูเอา ข้างนอกสวยกว่าเนาะ ใบใหญ่มากข้างใน มาดู อันนี้ก็ถอนผักบุ้งออกนะคะ จะ ลงผักคะน้า ลงไว้เยอะๆเลย รอบสุดท้าย เอาไว้กินหน้าหมดฤดูฟินแลนด์อันนี้ผักบุ้งนะคะ ตัดไปแล้วก็รอให้เขาแตกออกใหม่เนาะพี่น้องก็หาอะไรมาคุม มาไว้อากาศหนาวแล้วรากเขาจะเน่านะคะ นี่มาดูคะน้าเพาะใหม่คะน้า เพาะอันนี้เพาะได้2 วันแล้วเนาะพี่น้อง เพาะเอาไว้2 วันละ คะน้านี่ บำรุงเลือดแล้วก็ สารอาหารเยอะพี่น้องบำรุงเลือดต้านมะเร็ง ยิ่งกินนะคะน้าปลอดสารเนี่ย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพี่น้อง มาดูกะเพรานะคะ กะเพราก็ตัดขายไปเนาะ เอาไปแช่ตู้เย็น ก็ตัดเอาไปแช่ตู้เย็นเรื่อยๆแล้วเอาไปกินนะคะทำกะเพรากุ้งกิน วันนี้จะตัดกะเพรากุ้ง ทำกะเพรากุ้งกินนะคะ จะคุมไว้นะคะกลางคืน12 องศาประเทศฟิน เพิ่งตัดไปได้3 วันแล้วก็แตกมาใหม่นะคะเพราะอากาศร้อนนะช่วงนี้22 องศา22 20 องศาก็โอเคนะคะอยู่ในบ้านพัก อันนี้จะ เปิด แล้วก็รดน้ำแล้วก็ จะตัดกะเพราไปทำกะเพรากุ้งกิน ใส่ถั่วด้วย พี่น้องกำลังแตกมาใหม่ เดี๋ยว พาไปชม อันนี้ก็เป็นดอกบานชื่น อันนี้ก็ ต้นแอปเปิลนี้ได้ประมาณ2 ปีกว่าเนาะปีหน้าก็ประมาณ3 ปีเนาะ ปีหน้าเดือน 4ก็3 ปีนะคะที่ฉันปลูกเอาไว้ลูกสีแดงสดใหญ่ นี่ อันนี้ก็ซื้อมาใหม่สีแดงสด ใหญ่อันนี้ใหญ่กว่าต้นนั้นเนาะ เอามาเป็นคู่กัน นี่ฉันปลูกใหม่ มาจัดสวนใหม่ มาดูลูกพรุน ลูกพรุนดูดาวเรืองสูงมากเลยพี่น้อง จะเอาเมล็ดพันธุ์ ให้เขาแห้งไม่รู้ได้ไหมเปียก สูงมากเลยดาวเรือง ลูกพรุนสุกยัง มันบีบ ยังแข็งๆอยู่ ลูกพรุนหวานมากอันนี้นะหวานเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง ดกดก นั่งโอ้โห เต็มไปเลยต้นเล็กๆ5 ปี ถ้าต้นใหญ่เขาจะเยอะเนาะ อันนี้แค่5 ปีอายุ5 ปีเอง ดูพี่น้อง กำลังร่วงลมแรงสุกหรือเปล่า ร่วงนี่สุกหรือเปล่า เดี๋ยวไปเก็บดู มันสุกอย่างเขาเนี่ยต้องถามพ่อใหญ่ ต้องถามแฟนมันร่วงสุกแล้วนะมันร่วงเนี่ย พี่น้องสุกแล้ววะเนี่ย สุกแล้ว หวานมาก ร่วงมันสุก โอ้ยไม่เอาไม่เก็บหรอก เผื่อมีขี้นกละ เก็บในต้นดีกว่า พี่น้อง บีบมันสุกแล้วนั่นเนี่ย ต้องให้พ่อใหญ่มากินมันบีบนิ่มละ หวาน หวาน พันธุ์นี้หวานไม่จืดนะ หวาน มาชิมดู
Onko kypsä?
แป้เมียน่ะ ก็ตัวแป้เมีย แป้เมียละสุก อันนี้ก็หวานเนาะ หวานไหม หวานนะ บางอันก็นิ่มๆนะ นี่ ก็โต พี่น้อง ยังไม่นิ่มเดี๋ยวจะเก็บ ลูกพรุนนี้ บ่มได้ไหมคะพี่น้อง หวาน
On kypsä.
หวานเนาะ หวานจริงอ่ะ มัน
Lähellä Uusi-Seelanti maanjäristys 6,9.
มาลีกัว นี่ พี่น้อง
Pitääkö kerätä tällä viikolla?
หวานไม่เปรี้ยวอะไรเลย ไม่ขมเลยนะ
Nan mä haen sun tuoremehua kaupasta. Haluatko jotain?
โอตามูซัวหมู ซัวไอหมูตามา
Mikä?
หมู ไอ้คนเนี่ยซัวบ่
Valmis. Joo.
พี่ยายถามว่าไปก็ไปช็อปจะซื้ออะไร เอาบอกซื้อหมูอบรมควันมาให้หน่อย <laughs> พี่น้อง พี่น้องมาเก็บกินเด้อดู หวานจริงๆอ่ะ พันนี้ โอ้พันนี้ หวาน พี่น้องซื้อพรุนมาใหม่ ต้นละ47 เอโร เป็นพรุนข้างในสีม่วงนะคะ กัดแล้วไม่เป็นสีขาวเหมือนต้นนั้นเนาะ แพงมาก มันอยู่ที่สายพันธุ์หรือเปล่าก็ไม่รู้47 เอโรอันนี้นะ ต้นแอปเปิลนี้เท่าไหร่42 เอโรนะคะพี่น้องต้นแอปเปิล42ปลูก เห็นไหม เรามีความสุขมากที่เราปลูกผลไม้แล้วเห็นแล้วว่าผลไม้เราเจริญเติบโตเนาะ ว่าเราดูแล มีลูกให้กินมีหน่วยให้กินนี่ดีใจมากเลย แล้วเราก็ได้รู้ว่าเรา ดูแลเขา ให้เติบใหญ่เนาะมีลูกกินเนาะ พี่น้องคะน้า เดี๋ยว จะส่งข้อความหาพี่คนไทยคนหนึ่งเขาจะเอาไหมคะน้า อยากกินคะน้าหมูกรอบ เริ่มจะอวบแล้ว พี่น้องก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องดู ลมแรงมากเลย3 วันแล้วพี่น้อง มะเขือเทศก็พอได้เอาไป ตำส้มตำ นี่ค่ะ สวัสดีนะคะ